สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้จะมาตีบวกระดับรถครับ รถคันใหม่สปาร์ต้า ตอนนี้ก็บวกสี่ครับ แม็กซี่อุ้ยเหี้ยหมาเหี้ยเห่าสัตว์ โอ้ ขออภัยในเสียงหมาเห่าด้วยนะครับผม ตอนแรกก็ผมบวกไปแล้วแหละเนี่ย ตอนแรกมี สามร้อยห้าสิบแปด เอ็ม นะ ผมตีไปแล้วไอ้เหี้ยเกมเสือกเด้งหลุดอีกเว้ยสัตว์ตะหมาไอ้เหี้ย ไอ้ปอยเปิดไมค์ดิปอย
หมดแล้วหมดแล้วเสียวเน็ตหลุดจัด
อะไรนะ
เสียวเน็ตหลุด
มึงดูหน้าจอกูอยู่ป่ะกูจะตีระดับรถ
อ่าเห็นอยู่มึงเข้าเซิร์ฟไหนอ่ะ
มึงมาหากูไม่ได้ ดูกูตีระดับรถ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more.
เป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูตอนเข้าได้เลยแล้วกันครับ เอามาต่อกันครับคนดู มาต่อกันไอ้เหี้ยเด้งหลุดหลายรอบแล้ววะ ตอนนี้บวกอะไรวะ บวกห้าอุ้ยแม็กสวยเอ้ยแม็กสวยอยู่นะแม็กนำ ตอนแรกมีสามร้อยห้าสิบกว่า เอ็ม นะสามร้อยห้าสิบแปด เอ็ม ผมว่าจะตีแค่ร้อยห้าสิบ เอ็ม บวกเก้าเอ้ยบวกสิบเพอะขอร้อง โอ้โหลงแปดเหี้ย ยากจังวะ กลับมาเก้าดิ
ให้ไม่ลืมนะทุกเพลงรอแป๊บนึงนะครับ
โหตกยาว อย่างนี้ยาวๆ หาซื้อรหัสเอาแบบบวกๆดีกว่าครับทุกคนอย่าไปตีเองเลยครับ เจ็บจัดนะครับตีเอง
จำอะไรได้บ้างไหม
ดูดิ ขึ้นสิบอย่างยากอะ่ะ
เกี่ยวกับฉันคนเก่า มายื่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา
status เป็นไงบ้างวะเนี่ย
เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม
โอ้โห แม็กลดเหรอวะทำไมลดลง
ไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา เหมือนวันเก่าๆ
เหี้ยจะร้อยเอ็มแล้วอะไรวะโคตรไว
ไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไป แค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่
ลงไปสองแม่งเลยลงไปรีแม่งเลย
ยังเหลือไหมก็ไม่รู้
แม่งไม่ลง โอ้โหแม็กลดลงเยอะเลยเฮีย
เธอยังจะมีฉันอยู
อะไรวะยิ่งตียิ่งกากว่ะออปชั่น
่ บ้างไหม
เอ้าเด้งอีกแล้ว เฮ้ยมันเป็นที่อะไรทุกคนบอกผมหน่อยดิ หลุดสามรอบแล้วมันเป็นที่อะไรวะคนดูบอกผมหน่อยดิ ไม่เคยเป็นเลยนะหลุดหลุดบ่อยขนาดเนี้ยอยู่ดีก็เด้งหลุดอะ
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่
เป็นที่อะไรวะเฮีย
เสียจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้
เอ้ยลงสองแล้ว
ในความทรงจำเธอยังจะมี
ลงสองอีกแล้ว
นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจ
โอ้โห เหี้ยตัดโคตรกะโหลก
พอจะมันได้อยู่
โคตรเปลืองตังค์ไอ้เหี้ย
ให้เสียจากความรักที่เหลือไหมก็ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู
เหี้ยทำไมออฟอย่างนี้วะ
่
โคตรกะโหลก
บ้างไหม
เป็นที่อะไรหลุดบ่อยขนาดนี้วะ โอ้ยติดยากเหลือเกิน หมดไปร้อยเอ็ม ร้อยกว่า เอ็ม ละ เอ้าหลุดอีกแล้วเออ โอ้ย
ทุกครั้ง สุข ที่ฉันตามหามาแสนนาน
ไอ้เหี้ย หลุดโคตรบ่อยเลย
อยู่ตรงนี้แค่ต้องเข้าใจ
หลุดสี่รอบแล้วอะ
อย่าไปยึดถือมันหรือกอดไว้
อะไรวะ น่าเบื่อวะเหี้ย
แค่อารมณ์เท่านั้น บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่
เป็นเหี้ยอะไรถึงหลุดขนาดนั้นวะ
นั้นจุดที่เคยเดินทางตามหามานาน
คือไม่ทำคลิปไม่หลุดหรอกนะ
ที่ไหนอยู่แค่นี้
ตอนนี้ก็บวกเจ็ดครับโอ้โห status กระโหลกจัดเลยตอนเนี้ย
ฉันเห็นเธอที่ลมผ่านมา
ยิ่งตียิ่งกากแม่งไม่เกี่ยวนะเว้ยบางคนบอกใช้เงินเยอะจะได้ status โหดแม่งไม่เกี่ยว
ไม่ด้วยเราและคราบน้ำตาฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจ
อยู่ที่ดวงว่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่เธอที่ทุกข์
ตอนมันรีอ่ะอยู่ที่ดวง
ฉันก็เป็นเหมือนเธอได้ยินไหมอย่าคอยจะลองโยนลมที่ถือไว้นาน
ไปรีอีกรอบดิ ลงไปรีอีกรอบดิ
โยนมันออกไป บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนมองจากตรงนี้
โคตรเปลืองตังค์
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่
เหี้ย เดี๋ยวหลุดอีก ลงไป ลงไป โอ้โหไม่ลงไปสองวะ
นั้นจุดที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน
ลงไปสอง
อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามันกอดไว้ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องการแปลงเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครทุกข์จะสุขแค่ไหน
กูต้องการแม็กเว้ย
ก็อยู่ที่จะมอ
เออช่องเต็มอีกเหี้ย
ง
โอ้ช่องเต็ม กูจะใส่เหี้ยอะไรทีเนี้ย ทิ้งแม่งเลยสัตว์ทิ้งแม่งเลยเหี้ย
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง
โอ้ยน่าเบื่อว่ะ
อย่าขังฉันไว้คนเดียว ได้โปรดอย่าปล่อยให้ฉันทุกข์ทนอยู่กับตัวเอง เพราะฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอ
ติดก็ยากหลุดก็บ่อยเหี้ย
ไม่แพ้ กว่าใคร
โดนไปร้อยกว่า เอ็ม แล้ว
แต่กลับต้องเก็บ
ร้อยสามสิบกว่าเอ็ม
เอาไว้
ร้อยสี่แล้วดิ
ใน ใจ ตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกั ทุกอย่างยังเป็นดังฝันสวยงามอย่างเคย ช่วยจับ
เดี๋ยวนี้ตียากขนาดนี้เลยเหรอวะเหี้ย
และมองตา
โหแม็กโคตรน้อยเหี้ย
โอบกอดดังเหมือนวันวาน
โอ้โหบวกเก้าแม็กหกสิบเก้าไอ้เหี้ย โอ้ย <coughs> บวกสิบดิ บวกสิบยังไม่ติดเลยสปาร์ต้ากูนะ เออเด้งอีกอะไอ้เหี้ยเอ้ย พอละกูพอละ